วันนี้เราจะมาสอนทำก้อนเมฆแบบนี้ เนื่องจากว่ามีคนใน TikTok เขาขอมานะว่าให้สอนทำก้อนเมฆหน่อยวันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปสอนให้เลย
วัน
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาเลือกบัตรก่อน บัตรที่เราใช้ทำก้อนเมฆประจำก็จะเป็นปากกา marker แบบแข็ง พอได้มาแล้วเราก็ปรับขนาดตามใจชอบเลย ต่อมานะ อันนี้เป็นเทคนิคที่เราใช้ประจำเลย คือเราอะอยากให้ก้อนเมฆสองข้างมันเท่ากันใช่ไหม เราอะก็จะใช้ไม้บรรทัดที่แบ่งกึ่งกลางช่วยวิธีการทำก็ทำตามในคลิปเลยนะ
วิ
เดี๋ยวเราวงไว้ให้ พอเราเลือกไม้บรรทัดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นแบ่งหน้าแบบนี้ให้เรา ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือหมายความว่าถ้าเราเขียนฝั่งใดฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ
เรา ถ้า
นี่แบบในคลิปเลยพอตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเลือกสีนะ
พอ
สีที่เราใช้ทำก้อนเมฆก็จะเป็นสีขาว
นะ
วิธีการทำของเราก็คือ เราจะขีดตรงแนวนอนแบบนี้ไปก่อนเส้นหนึ่งแล้วก็ค่อยเพิ่มตรงโค้งด้านบนแบบนี้เห็นไหมทุกคนแค่นี้เราก็ได้ก้อนเมฆแล้ว
เห็น
ส่วนมากเราจะชอบทำก้อนเมฆเอาไว้ด้านข้างแบบนี้นะ เพราะว่าตรงกลางเราจะไว้ใส่ตัวตูนหรือว่าเอาไว้ใส่งานวาดของเรา
เอา
ส่วนถ้าใครไม่อยากเอาก้อนเมฆไว้ด้านขอบแบบเรา ให้เราเลื่อนเอาหน้าจอมาไว้ตรงกลางแบบนี้ก็ใช้เทคนิคเดิมเลยขีดตรงแนวนอนก็ทำโค้งด้านบน
แล้ว แล้ว
การใช้ไม้บรรทัดแบบนี้มันจะสะดวกแบบนี้แหละทุกคน เพราะว่าทั้งสองด้านมันจะเท่ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำก้อนเมฆฉบับเราเอาไปลองทำกันดูได้นะทุกคนคลิปหน้าเราจะมาสอนอะไรอีกทุกคนก็อย่าลืมติดตามรอนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เอา คลิป นะ